รู้สึกว่าช่วงนี้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ระบาดไม่หยุดเลย ทำไมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีทุกประเภทเลยนะตั้งแต่ประเภท สื่อ จากราคะสื่อจากโทสะสื่อจากโมหะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไม่มี ไม่มีวิธีการ ไม่มีวิธีการที่จะหยุดยั้งเขาได้ ทำอย่างไร อยากจะได้ผู้ที่มีความสามารถในการหยุดยั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์น่ะหยุดยั้งได้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่นิทานไม่ใช่นิยายเป็นเรื่องจริง ทำไมถึงลำบากขนาดนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่า บางคนเนี่ยบทเรียนบทแรกอ่ะบทเรียนบทแรกหมดเป็นหลายหลายสิบล้าน แปลกจริงๆเลยอ่ะขนาดคนแก่อายุตั้งแปดสิบแล้วยังจะหลอกเขาได้อ่ะ หลอกเขาแบบไหนหลอกเขาแบบ เอาเงินมาตรวจหน่อยสิว่าคุณมีเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าไม่ผิดปกติก็จะส่งกลับคืนจะโอนกลับคืน แบบนี้โทษคนแก่ไม่ได้หรอกนะคนแก่ที่อายุแปดสิบเป็นผู้หญิงนะอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบ เงินทองเข้าของกว่าจะได้มา กว่าจะได้มาเป็น ก่อเป็นกรรมเป็นหลายล้านเนี่ยโอ้ยใช้เวลาน่าดูเลยอ่ะ แต่ทีนี้ว่าทำไมถึงว่าเขาไม่รอบคอบไม่อะไรไม่ได้เลยโทษเขาไม่ได้ มีทางเดียว ถ้าผู้สูงอายุที่โดนหลอกโดยมากจะมีโทรศัพท์ โดยมากจะมีโทรศัพท์ เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ย มัน รู้สึกว่า มันทำให้มีทั้งผลดีและก็ผลเสีย อืมผลดีก็คือสามารถติดต่องานต่างๆหรือว่าพูดคุยอะไรต่ออะไรได้ เมื่อเช้า ดูสองคลิปเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์สามคลิปกับ ตัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีสามคลิป หมายถึงตัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาให้สัมภาษณ์กับ ช่องต่างๆ ส่วนยกตัวอย่างสองกรณีก็คือคนแก่อายุแปดสิบที่ว่านี้เป็นผู้หญิงเนี่ย เขาโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลอกให้โอนเงิน ให้โอนเงินมาว่าเออถ้าเกิด คุณมีปัญหาการเงินนะ ยายมีปัญหาการเงินนะให้ยายส่งกลับโทร แจ้ง โอนเงินเข้ามาตรวจสอบหน่อยสิ โทษยายก็ไม่ได้อีกอะนะ โทษยายไม่ได้หรอก อืมยายอายุขนาดนั้นแล้วแกจะไปคิดได้อย่างไรว่าไอ้นี่คือหลอกไอ้นี่คือไม่หลอก เพราะฉะนั้นก็มีทางเดียวที่จะต้องวางแผนก็คือ แก้ปัญหาที่ธนาคาร แก้ปัญหาที่ธนาคารและแก้ปัญหาที่ ลูกหลาน แก้ปัญหาที่ธนาคารอย่างไรก็คือ ให้ธนาคาร สงสัยหน่อยว่าทำไมแกถึงเบิกเงินโอนเงินเยอะขนาดนี้ ให้ผ่านบัญชีให้ผ่านธนาคารก่อนได้ไหม ให้ธนาคารตรวจสอบดูว่าเอ๊ะไอ้นี้เป็นเงินแบบไหนไปแบบไหนระมัดระวัง แต่ในใบธนาคารนั้นก็มีเตือนอยู่นะ ใบธนาคารบอกว่าถ้าเกิดใครที่ ใครที่จะ รับโอนหรือโอนเงินให้ใครก่อนจะยืนยันนั้นขอให้ตรวจสอบว่าอันนี้เป็นของแท้หรือของเทียม เป็นของอที่เราต้องการโอนไปจริงไหมหรือว่าแค่หลอกลวง หรือว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาก็แจ้งไว้เหมือนกัน แต่ตามหลักเนี่ยนะ อยากจะเสนอให้ทางธนาคารปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การที่มีคนเบิกเงินจำนวนมาก เป็นจำนวนถึง หนึ่งพัน บาทขึ้นไป ขอให้ทางธนาคารช่วยเบรก เงินหรืออายัดเงินจำนวนนั้นไว้ก่อน แล้วก็ให้เขามาถอนบัญชี มาถอนเป็นบัญชีเอาดีกว่า มาถอนเป็นบัญชีเอาแล้วก็จะสอบสวนสอบถามว่าจะเบิกเงินไปไหน ดูสิ ขนาดยายแกเบิกเงินที่ไม่มีแอปธนาคารเลยแกยังโดนเลยอ่ะ ไม่มีแอปธนาคารแกยังโดนอ่ะโดนเสร็จแล้วแกก็ อ่าต้องไปเบิกต้องไปเข้าคิวเบิกที่ธนาคาร และพอเข้าคิวเบิกที่ธนาคารเสร็จก็ ไปคิวเอ่อไป เขาให้ไปโอนที่เซเว่นก็ไปที่เซเว่น ทำไม ถึงว่าคราวที่แล้วก็มีประเทศอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากจะบอกชื่อมันอ่ะ ไม่อยากจะบอกชื่อนะไม่พูดมันขออภัยด้วย ไม่อยากจะบอกชื่อเขาบอกว่าจับประหารชีวิตหมดเลยนะจับได้ประมาณสามสิบคนนะเขาประหารชีวิตหมดเลยอ่ะยิงยิงทิ้งแบบหน้าตาเฉยอยู่ที่ผาเขายิงเอาเลยอ่ะ เนี่ย ประเทศนี้ ก็โด่งดังมานานละเขายิงไปเลยยิงยิงทีละคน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  คือคนที่ยิงนี้เขาก็ตรวจสอบดูแล้วว่า พวกนี้เป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้าเกี่ยวกับเรื่องไม่ได้เป็นโดยบังคับอะไรไม่ใช่คนไทย ถ้าเป็นคนไทยก็ต้องตรวจสอบก่อนเนาะเพราะว่าคนไทยเนี่ย เขาไม่มีเจตนาร้ายอย่างนั้นหรอกเขาโดนหลอกจาก การตกการลำบากหรือว่าไม่รู้จะทำยังไงก็ไปหากินหาอยู่ ไปรับจ้างไปอะไรเขาประกาศรับสมัครงานก็ไปไปเสร็จแล้วก็ออกไม่ได้เดี๋ยวจะเล่าไอ้แก๊ง ที่สองที่สามให้ฟังอีก แก๊งที่หนึ่งคือยายอ่ะตอนนี้ยายก็จะฆ่าตัวตายหลายรอบละ ทีนี้ก็เลยอยากจะเสนอ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองได้ยินข่าวยายนี้แล้วก็ขอให้ช่วยเหลือยายด้วยนะ ให้ยายอ่ะ ได้เงินมาสักครึ่งหนึ่ง ถ้าไปตามติดไม่ได้มีวิธีตามอย่างไรศึกษาได้ไหมมันยากอะไรนะมันยากหรือเปล่าครับวิธีการติดตามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่ได้ข่าวว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะไปอยู่ประเทศต่างโน่นไม่รู้อยู่ประเทศไหน เราจะตามเขาได้อย่างไร น่าเป็นอย่างนี้แหละมันก็เลยเจอปัญหา ลำบากขนาดเลย อันนี้ก็เป็นสมาพันธ์สมาคมพิทักษ์สิทธิ์นะครับพิทักษ์สิทธิ์ของอ่าผู้ที่โดนหลอกพิทักษ์สิทธิ์ทุกคนนั่นแหละ เพื่อที่จะได้เตือนสติ เตือนสติ ให้แก่ คนที่โดนหลอกโดนลวงไม่ว่าแต่ใครทั้งสิ้น นะโดนหลอกเยอะแยะเลย เพราะว่ามีปัญหามากต่อประชาชน ประชาชนลำบากลำบากไม่เพียงพอแล้วยังจะโดนปัญหาเรื่องโดนหลอกอีก โดนหลอกแบบนี้ หลอกจนเจ็บช้ำน้ำใจเลยอ่ะ ก็จะไปโทษคนโดนหลอกไม่ได้หรอกนะพวกที่เกิด เป็นทาสของราคะโทสะโมหะนี้โดนโดน ไปโทษเขาไม่ได้ เพราะว่าเขา โดนนะเพราะว่าเขาโดนแล้วเขาก็อาจจะเกี่ยวกับอวิชชาครอบงำ อวิชชาคืออะไร อวิชชาก็คือความไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการ ก็โดนไปอย่างนั้นแหละ น่าเห็นใจ เพราะฉะนั้นอย่างไรคนแก่คนนี้ผู้หญิงอ่าคุณยายคนนี้ สะสมเงินทองกว่าจะได้มาไปขายดอกมะลิ ไปขายโน่นขายนี่และเงินเงินอะไรเอ่ยเงินเงินอะไรนะที่ล่าสุดนี่ก็คือเงิน ผู้สูงอายุเอ่ยไม่ว่าแต่เงิน เบี้ยพิการของ หลานเอ่ยไม่ว่าแต่เงิน ผู้สูงอ่าไม่ว่าแต่เงินเกี่ยวกับเงิน ดิจิตอลเงินสดหนึ่งหมื่นบาทเอ่ยโดนหมดทุกอย่างรวมไปเสร็จสรรพแล้วก็แสนกว่าบาทไอ้ ล้านกว่าบาทหรือเปล่าประมาณเนี้ย แสนกว่าบาทมั้งหรือว่าล้านกว่าบาท ทีนี้ก็ ก็เลยว่าเออน่าจะวางแผนอย่างไร ถ้าเกิดมี คือคือไม่น่าหรอกที่จะถ้าพูดตามหลักนะมันมีประเภทต่อไปอีกไม่บอกว่าเป็นตำแหน่งอะไรนะ อันนี้คือประเภทคนแก่นี่เราโทษเขาไม่ได้เพราะเขาแก่เขาไม่รู้อะไรเขาเป็นอ่า เรียกว่าโดนบอกว่าให้เอาโอนเงินมาตรวจสอบหน่อยเขาก็ทำตามที่เขาบังคับให้โอนนั่นแหละ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ตรวจสอบหน่อยเป็นยังไงบ้างที่ไหนได้ โดนหลอกหมดเลย โดนหลอกให้โอนไปแล้วก็เรียบร้อยจบแล้วก็ยังด่ายังว่ายายอีกว่ามีโฉนดที่ดินไหม มีโฉนดที่ดินไหมไปหน่อยไปเอาโฉนดที่ดินแล้วก็ไปขายเลยส่งมาเลยถ้าโฉนดที่ดินปลอมแปลงหรือว่าอะไรไปเรื่อยเนาะหากินจริงๆเลยนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะ โฉนดที่ดินนี่ถูกต้องตามกฎหมายไหม <laughs> แบบนี้อยากจะหัวเราะมันน่าโมโหจริงเลยเนาะ บอกว่าถ้าโฉนดที่ดินไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ก็ต้องขายนะขายแล้วก็เอาส่งเงินมาให้พวกเราเนี่ยเราจะตรวจสอบดู <laughs> แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ เอาทุกอย่างเลยของยายอ่ะยายก็ บอกว่าเออถึงขนาดให้ขายที่ดินแล้วไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ฟังละตอนนี้ก็เลยไหวทันเลยยายก็ไหวทัน เพิ่งรู้ว่าอ๋อจริงๆด้วยเนาะ อืมจริงๆด้วย อันนี้เขาเรียกว่าแน่นอนละ ทีนี้ยายก็ไหวทันก็เลยไม่ยอมไม่ยอมก็เลยไปแจ้งความโรงพักโรงพักก็ช่วยไม่ได้แล้วจะช่วยได้ยังไงเขาอยู่ที่ประเทศไหนล่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงทำไมต้องให้ยายซื้อบทเรียนจนหมดชีวิตต้องฆ่าตัวตาย แกจะฆ่าตัวตายก็เหมือนเด็กที่โดนหลอกเกี่ยวกับเงิน อะไรแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเกี่ยวกับเรื่อง iPhone iPhone อะไรของเขาน่ะ อ่าเด็กเด็กนักเรียนคนนั้นอ่ากลัวพ่อแม่ด่าก็เลยต้องฆ่าตัวตายอ่ะเห็นไหม ให้เขาโอนเงินกลับคืนเขาก็ไม่ยอมโอนเงินกลับคืนโอ้มีหลายอย่างเหลือเกิน นะโดยมากจะมีเกี่ยวกับเรื่องราคะโทสะโมหะวันนี้จะพูดในหัวข้อเรื่องราคะโทสะโมหะ ราคะคือความรักความใคร่ความกำหนัด ความปรารถนา ความต้องการความรักเพราะฉะนั้นราคะตัวนี้ทำให้คน มืดหน้าตามัว และต่อไปโทสะก็มีอยู่โทสะก็มีอยู่โมหะก็มีอยู่ ไอ้พวกสามราคะโทสะโมหะนี่ไร้กาจมากเลย เพราะฉะนั้นอย่างกรณียายกรณีรายของยายนี้ก็ตอนนี้ตำรวจก็กำลังตามล่าอยู่ไม่รู้จะตามล่าอย่างไงมีวิธีการได้ไหมอย่างอื่นทำไมทำได้ทำตรงนี้ทำไมทำไม่ได้เหรอ ทำไมไม่มีวิธีการศึกษาหรือว่าทำเป็นกระทรวงไปเลยก็ได้กระทรวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาไปเลยไหม กระทรวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชอบหลอกลวงอ่ะเป็นกระทรวงอะไร ลองทำให้เป็นกระทรวงไปเลยสิถ้าไม่เป็นกระทรวงก็เป็นกรมไปเลยอ่ะ กรมป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ศึกษาวิธีการของมันศึกษาวิธีการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ว่าเขาทำอะไรบ้างยังไงบ้างทำเป็นกระทรวงไปเลย ทำเป็นกรมไปเลยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยต่อชีวิตประชาชนอ่ะขนาดเขาได้เงินหมื่นมาจากเงินดิจิตอลวอลเล็ตแล้วเขาก็ยังจะโดนเอาอีกอ่ะ รวบรัดตัดความเลยหวยหมดตั้งหลายแสนบาท เห็นไหมสงสาร ประชาชนคนไทยไหมที่เขาโดนขนาดนี้และทำไมทำใจใจทำกับอะไรไม่คิดถึงไม่สงสารเขาเหล่านี้เหรอเขามีเจตนาไหมที่ว่าเออเอาไปเลยเงินเงินนี้เขาไม่มีเจตนาเขาโดนหลอก โดนหลอกจะว่าเขาโง่ไม่ได้อีกล่ะ นะเพราะว่าบางทีแม้กระทั่งตำแหน่งต่อไปนี้จะไม่บอกเป็นตำแหน่งอะไร นะคลิปที่ทางสมาพันธ์พูดนี้เป็นคลิปที่สดๆร้อนๆเท่านั้นเลยจะไม่มีการ มาคิดมาเองแต่นี่ฟังเสร็จเสร็จสดๆร้อนๆมาก็มาเล่าต่อ ต่อไปนี้ก็เป็นคลิปของ อ่าเรื่องของบุคคลผู้มีตำแหน่งนะ โดนหลอกไปประมาณล้านกว่าบาท แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันบอกว่าอ่า มิเตอร์เก่า ที่บ้านคุณน่ะน่าจะเปลี่ยนได้แล้วเรื่องเกี่ยวกับมิเตอร์ เพราะฉะนั้นก็เลยมีอะไรของมันไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องมิเตอร์นี่แหละ แล้วก็มีวิธีการเอาเงินไปประมาณล้านกว่าบาทซึ่งเงิน และเขาก็สงสัยว่าทำไมถึง ทำไมถึง มันมีขั้นตอนอยู่นะวิธีหลอกของมันน่ะนะวิธีหลอกของไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะ มันมีวิธีหลอกอยู่ มีวิธีหลอกก็คือ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มัน มันพูดว่าเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแหละเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยเมื่อเช้าฟังไม่ถนัดฟังไม่ถนัดอยู่เหมือนกันเพราะว่าฟังไม่ได้ดูฟังแต่เสียงเอา ทีนี้ก็เลยเรื่องเกี่ยวกับการไฟฟ้า มันบอกว่าการการไฟฟ้ามันต้องมีทางการมีอะไรมาเงี้ยคืออะไรก็ตามที่เป็นข้าราชการจะไม่มีการสั่งทางโทรศัพท์ไม่มีการเล่นทางโทรศัพท์จะต้องมีการเล่นทางอะไรครับมีการเล่นทางนี้เล่นทางหนังสือมีทางทางตราครุฑ จำไว้ด้วยเนาะขนาดเขามีตำแหน่งขนาดนี้เขายังโดนหลอกแสนล้านกว่าบาทอ่ะ เนี่ย น่าเห็นใจจริงๆเลยอ่ะขนาดคนมีตำแหน่งในหน้าที่การงานเป็นข้าราชการ ขนาดนี้ยังโดนหลอกเลยยังโดนหลอกเอาเงินไปตั้งล้านกว่าบาทอ่ะ และตัวเขาก็ยังสงสัยว่าทำไม ทำไมเขาต้อง โดนด้วยทำไมทำไม เราก็ไม่ได้มีแอปธนาคารอะไรเลยทำไมต้องโดนเนี่ย ทำไมต้องโดนเนี่ย ทีนี้ก็เลย มาวิเคราะห์ดูว่าทำไมเขาไม่มีการวางแผน อ่าหลอกใครหลอกมาอะไรมานี่รับรองแล้วว่าสบายมากเลยนะไม่มีทางไม่ไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่ามันเก่งนะเรื่องไอ้ไอ้ชำนาญมากเลยบางทีบางคนลงทุนเยอะลงทุนซื้อบทเรียนตัวนี้หมดเยอะเลยอ่ะหลายบางคนก็หลายล้าน บทเรียนตรงนี้แต่เขาไม่มีครั้งที่สองหรอกใครเข้าใครครั้งที่สองนี่ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะ ใครโดนหลอกครั้งที่สองไม่ใช่คนธรรมดาแล้วเนาะ เป็นคนที่เหลือเกินละนะถ้าเกิดโดนหลอกครั้งที่สองเนี่ยนะ ครั้งที่หนึ่งก็น่าจะจดจำได้ครั้งที่สองมีอีกเหลือเนี่ย <coughs> ทีนี้เมื่อเช้าก็ได้ฟังคลิปอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปเกี่ยวกับพวก พวกที่โดนที่หลอก ที่หลอกจ้างให้เขาหลอกจ้างไปรับสมัครทำงาน รับสมัครทำงานว่าเอออยากจะทำงานไหมเดือนละสามหมื่น เพียงแต่ทำอยู่ที่บ้านแล้วก็ แนะนำคนให้มาสมัครอันนั้นอันนี้เนี่ยมันก็สมัครไปพอสมัครไปเสร็จแล้วก็ หลอกอะไรต่ออะไรกู้เงินอะไรต่ออะไรแต่พวกเหล่านี้แหละปรากฏว่า ทำให้คนที่ ทำให้คนที่ เวลาโทรไปเช่นกู้เงินเท่านี้ได้เท่านี้ต้องบังคับเอาเงินอย่างนั้นอย่างนี้ ปรากฏว่า เขาทำงานไปประมาณสักพักหนึ่ง เขาบอกว่าเขาสงสารคนที่เขาบังคับเพราะว่าเขามี เขามีอะไรนะเขามีวิธีการยอดถ้าเกิดทำยอดได้เขาก็จะได้เงินพิเศษ เขาจะให้แค่วันละสามร้อยค่าแรง ส่วนนอกนั้นก็เป็นยอดยอดถ้าเกิดมียอดได้เยอะก็ได้เยอะเนี่ยเขาว่างั้น ไอ้นี่คือทำงานที่บ้านอย่างเดียวไอ้นี่ก็โดนหลอกเพราะฉะนั้นนี่ จะทำอะไรก็ตามนะต้องเห็นกับตาต้องเห็นกับหน้ากับตา ต้องเห็นหน้าเห็นตาคนแน่นอน นะ แล้วก็ ต่อไปก็มีอีกประเภทหนึ่ง ที่ โดนหลอกไปประเทศอื่นไม่ใช่ประเทศเราไปแล้วก็โดนกักขังไว้แล้วก็บังคับ ให้ทำงานตามที่กำหนด ให้มีการบังคับให้มีการ ทำอะไรเอ่ยก็คือบังคับให้ พูด หว่านล้อมกับลูกค้าต่างๆนานา จนกระทั่งถึง ทำยอดต้องทำยอดให้สำเร็จวันนี้ทำไปทำมาปรากฏว่าทำไม่ไหวเพราะว่าสงสารประเทศไทยด้วยกัน เขาก็เลยวางแผนหนีวางแผนหลบหนี วางแผนหลบหนีก็ไม่ยากหรอกก็คือถ้าเกิดทำยอดไม่ได้ก็เสียเงินไปประมาณ คือจะไม่ได้เงินเลยแล้วก็ไม่มีการบังคับไม่ให้กินข้าวกินน้ำ ถึงเข้าถึงขั้นหาทางหลบหนี หาทางหลบหนีก็ก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากหลบหนีคุณจะต้องโดนขายต่อ สมมติว่าเขาขายได้หนึ่งแสนบาท เขาก็ต้อง ขายขายต่อให้แก่ รายอื่นหนึ่งแสนบาท ทีนี้ถ้าเกิดไม่อยากจะ ไม่อยากจะให้โดนขายต่อคุณก็ต้องหาเงินมาจากพ่อแม่ ของคุณมาแล้วก็มาไถ่ตัวคุณหนึ่งแสนบาทอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยเพราะฉะนั้นพวกที่ไปต่างประเทศที่ไหนก็ตามไม่บอกว่าชื่อประเทศอะไรถ้าไปแล้วก็ต้องระมัดระวังนะอย่าอย่าเผลอจนได้เลยนะอย่าเผลอ เพราะว่าเคยคิดอยากจะให้มีกฎหมายประหารชีวิตจับพวกนี้ได้ประหารชีวิตคราวที่แล้วมีคนเขายิงเป้าเขายิงไม่ได้ตั้งใจไม่ได้นั่งไม่ได้ยืนเป็นนักเป็นฐานอะไรก็คือยิงแบบให้นั่งอยู่แล้วก็ยิงใส่เลยอ่ะ เนี่ยแบบนี้แหละนะเขาเรียกว่ามันถูกใจประชาชนมากเลยยิงเต็มที่เลยแต่ต้องขอร้องหน่อยนะว่าเป็นคนที่โดนบังคับไหม โดนบังคับหรือเปล่าเขาโดนบังคับไหมเป็นพวกคนไทยที่โดนบังคับไหมอย่าเผลอ ต้องสอบสวนให้ดีก่อนจะยิงเป้าเขาเหล่านั้นเนี่ยต้องสอบสวนก่อน ว่าเขาเนี่ยมันมีปัญหาแบบนี้จริงไหม อ่าเขาเป็นนายหน้าหรือว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเขาเป็นหัวหน้าแบบนั้นโดนยิงสมควรละ แต่ถ้าเป็นคนไทยนี่ขอร้องก่อนนะสอบถามให้ดีว่าหนูโดนบังคับมาถ้าพูดไทยได้สอบสวนได้เลย นะ แต่ถ้าจับถ้าประเทศอื่นจับ คนไทยไปก็ ต้องอนุญาตจากประเทศไทยก่อน บางทีไปยิงเป้าเอาเลยก็เดือดร้อนอีก เขาลำบากไม่พอเขาหลบหนีไม่ได้ได้ไปโดนยิงเป้าอีกก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเขาจะยิงที่ประเทศเขาแต่ไปเห็นแล้วในคลิปอะเขายิงแต่ไปเฉพาะประเทศเขาอย่างเดียว ครั้งแรกบอกว่าเขาผิดอะไรอ๋อเขาผิดเขาหลอกคน หลอกคนแล้วก็บอกว่าเอออยากจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้โอนมาเอออย่างนั้นคุณจะต้องเอาครั้งแรกคุณจะต้องมีคนค้ำประกันเงินเดือนสองหมื่นเงินเดือนเท่าไหร่แล้วก็มีคนค้ำประกัน เออถ้าข้อหนึ่งไม่มีคนค้ำประกันก็มีตัวบุคคลค้ำประกันเออถ้าไม่มีสองข้อที่สองนี่ก็อย่างนั้นก็เอาเงินค้ำประกันไงเอาเงินค้ำประกันก็คือโอนเงินมาเลยหนึ่งหมื่นบาทแล้วจะเป็นตัวค้ำประกันเงิน โอนให้หนึ่งหมื่นบาทแล้วก็พอดีมีคนหนึ่งเขาอยากจะได้เงินรักษาพ่อเขา ปรากฏว่าให้โอนเงินไปโอนเงินไปแล้วก็ปรากฏว่าเท่านี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันเขียนผิดตกตัวเดียวเดี๋ยวจะได้โอนมาอีกบัญชีของคุณไม่ตรง ตามปกอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะโอนให้อีกโอนไปโอนมาเนี่ย กู้แค่แสนบาทแต่โอนหมดเป็นแสนบาทอ่ะ เขาบอกว่าอ้าวอย่างนั้นคุณเป็นหนี้ฉันแล้วนะคุณ ได้ดำเนินการตัวนี้เงิน ของฉันเนี่ยโดนคุณทำจนกระทั่งหนึ่งแสนบาทนี่คุณต้องหามาให้นะถ้าคุณหามาไม่มาหามาให้นี่คุณจะต้องมีความผิดนะ อืมปรากฏว่าจนกระทั่งถึง จนกระทั่งถึงอ่า เขา อ่า บอกว่าถ้า และไอ้คนนั้นบอกว่าจะมีเงินที่ไหนก็เอาหาเงินมา มาล่อเงินแสนหนึ่งแล้วแทนที่จะอยากได้แสนหนึ่งแต่เสียเงินแสนหนึ่งอ่ะ แล้วก็บอกว่าเออจะเอาส่งคืนมาให้ไหมไม่คืนมาให้ฉันจะฆ่าตัวตายเดี๋ยวนี้นะ ปรากฏว่าไอ้ คนนั้นมันก็เลยเอาปืนใส่จ่อหัวตัวเอง จ่อหัวตัวเองเสร็จแล้วก็ นับหนึ่งถึงสามนะจะโอนเงินมาคืนไหมถ้าไม่โอนโอนมาคืนนี่ฉันจะฆ่าตัวตายนะนับหนึ่งหนึ่ง ไอ้ไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันทำยังไงมันก็บอกว่าสองมันนับต่ออีก แล้วก็ ไอ้คนนี้คนที่ฆ่าตัวตายบอกว่าสามยิงโป้งเลย ต่อหน้าต่อตาวิดีโอคอลทำได้ขนาดนี้น่ะ วันนี้รู้สึกว่าสมาพันธ์นี้ อยากจะพิทักษ์สิทธิ์นะพิทักษ์สิทธิ์ของคนไทยนะพิทักษ์สิทธิ์ของคนไทยทุกคนเลยที่มีปัญหามีความเดือดร้อน จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ พวกนี้นี่ถ้าเกิดคนไทยถ้าจับคนไทยได้ก็ต้องสอบสวนก่อนว่าคุณเป็นหัวหน้าหรือเปล่า คุณเต็มใจทำงานอยู่กับเขาไหม อย่างนี้เป็นต้น ถ้าคุณเต็มใจหลอกเขาก็คุณควรตาย ควรโดนลงโทษประหารชีวิต ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปจับได้เจอเป็นคนไทยปุ๊บ ถ้าเป็นหัวหน้าหรือว่ายังอาศัยกับเขาอยู่อย่างนั้นก็คือประหารชีวิตอย่างเดียวเอากฎหมายไทยจับเข้าไปเลยเฉพาะคนไทยเท่านั้น แต่คนที่เป็นประเทศอื่นนี่เราไม่ต้องยุ่งเราก็ส่งไปที่ประเทศของเขา บอกเขาเลยว่าเออเนี่ยเนี่ยเป็นปัญหาอย่างนี้อย่างนี้ ทางโน้นเขาก็ยิงเป้าอย่างเดียวแหละนะแต่คนไทยก็ควรตายที่เมืองไทยนะไม่ต้องเอาไปยิงเป้าที่ประเทศเขาส่วนคนต่างประเทศก็เหมือนกันไม่ต้องมายิงเป้าที่ประเทศเรา เอาแบบนั้นเลยนะมันจะได้รู้สึกตัวบ้าง เพราะว่าลำบากมาก